สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยครับมื้อนี้ก็อยู่ที่สวนกล้วยครับพามาอ่าอัปเดตครับว่าตอนนี้สวนกล้วยเป็นจั่งใดแหน่ครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับผม ส่วนโซนทางนี้จะเป็นกล้วยหอมทองครับ ซึ่งจะมีลักษณะแตกต่างกันอย่างชัดเจน เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกทีนึงครับ ซึ่งกล้วยในแปลงนี้นะครับลงปลูกไล่ไล่เลี่ยกันนะครับเนาะส่วนใหญ่จะเป็นการปลูกด้วยที่เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับแล้วก็สิมีปลูกหน่อเป็นกล้วยหอมทองเป็นบางบางต้นนะครับ บางพันธุ์เนาะ อ่าเบิ่งจากลักษณะนะครับ แตกต่างกันได้อย่างชัดเจนครับ โดยเฉพาะฐานในมาฝั่งนี้เพิ่นสิมีกล้วยน้ำว้าแซมมาต้นหนึ่งครับ เห็นบ่ครับหมู่เขาสิยังบ่ทันใหญ่แต่ว่าน้ำว้านี่จะไปก่อนหมู่เลยครับ ทั้งๆที่เฮ็ดเหมือนกันซุอย่างนะครับ เตรียมหลุมปลูกอ่าการใส่ปุ๋ยหมักการปลูกพร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่าแตกต่างกัน ก็เลยตั้งข้ออ่าสมมติฐานว่าอาจจะเป็นเพราะว่าดินเนาะหรือว่าเป็นเพราะว่าอ่าฝุ่นบ่พอนะครับ อ่าเท่าที่ อ่า คาดคาดเดาคาดการณ์ไว้นะครับ ที่นี่ก็เลยตอนนี้ก็เลยกำลังเก็บข้อมูลอยู่ว่าจะสามารถเฮ็ดให้เขานี่งามทันกล้วยน้ำว้าได้บ่นะครับ ก็คือมีการใส่ปุ๋ยหมักนะครับ ใส่อ่าขี้หมูหมักนะครับ เพราะว่า อ่า ขี้หมูหมักนี่เพิ่น ก็จะเด่นในเรื่องของไนโตรเจนเนาะครับเนาะอ่าก็มีธาตุอาหารที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าหมักจาก ขี้หมูหมักเพียวๆนะครับ ตอนนี้ใส่ไปนั่นจะประมาณอาทิตย์หนึ่งเกือบเกือบสองอาทิตย์ครับกำลังแทงยอดใหม่นะครับพอกับตอนนี้ฝนก็ตก ชุกนะครับ วิธีการใส่ก็คือใส่ ลงไปที่โคนต้นของเขาเลยนะครับเบิ่งนะครับผมจะพาไปเบิ่ง นี่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้สิผมสิใส่ปุ๋ยหมักสูตร เอ ก่อนก็คือเป็นปุ๋ยหมักที่หมักจาก เปลือกหลังมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็ที่เป็นมูลสัตว์ขี้ไก่นะครับ แล้วก็ค่อยใส่สูตร บี คือเป็นมูลสัตว์เพียวๆนะครับ เนาะครับเนาะคือคือขี้หมูหมักนะครับ ใส่ไปรอบสองนะครับ พามาเบิ่งว่า ถ้าเราใส่แบบนี้เขาจะสามารถ อ่ากินอาหารได้บ่นะครับเบิ่งนะครับ ถ้าผมเอาไอ้ มือนี่คุ้ยเขี่ยลงไปครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง รากเขานี่สิขึ้นมามาชอนไชกินปุ๋ยหมักที่เราใส่ไปครับ ดังนั้นเราบ่ต้องห่วงว่าการที่เราใส่โคนเขานี่ เขาจะสามารถกินอาหารได้บ่กินได้นะครับผม เขาก็จะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้กกไม้เราเรื่อยๆนะครับ อ่า บวกกับนะครับ ธาตุอาหารเนี่ยพอเรารดน้ำหรือว่าฝนตกเนี่ยเขาก็จะซึมลงไปในดินครับรากที่อยู่ใต้ดินก็สามารถ นำไปใช้ได้คือกันนะครับเราบ่ต้องห่วงครับผม การใส่ปุ๋ยหมักอินทรีย์เราใส่ไปเลยนะครับ ครับ ซึ่งแตกต่างจากปุ๋ยเคมี ถ้าปุ๋ยเคมีถ้าเราใส่แล้วนะครับเราอ่า ถ้าเราใส่แบบเป็นเม็ดเนาะถ้าเราบ่สามารถที่จะละลายเขาได้ กกไม้เราก็จะบ่สามารถ นำไปใช้งานได้นะครับเด้อใส่แล้วเราต้องมีสปริงเกอร์ถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับ หรือไม่ก็ใช้สายยางหดให้มันจนละลายนะครับสามารถนำไปใช้ได้แต่ว่าปุ๋ยหมักเราบ่ต้องห่วงครับใส่ไปก็รดน้ำแหน่ อ่าฝนตกแหน่หยังแหน่เพิ่นก็จะค่อยย่อยสลายแล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้กกไม้เราเรื่อยๆนะครับอ่า อันนี้ เป็นหอมทองนะครับจะมา สังเกตเบิ่งว่าเพิ่นสิ สามารถงามขึ้นมาได้บ่แต่ว่าเบิ่งจากเบื้องต้นก็กำลังแทงยอดใหม่นะครับแทงยอดใหม่ ยังบ่ทันแต่งกิ่งนะครับ จะทยอยแต่งเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังบ่ได้ เอ่อแต่งเลยนะครับสี่หกหกแน่ ครับแต่ว่าส่วนที่เป็นกล้วยน้ำว้านี่นะครับ อ่า ส่วนใหญ่ก็สิบ่ได้ใส่สูตร A นะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยหมักที่มีเศษของพืชผสมนะครับจะเป็นใส่เฉพาะปุ๋ยหมักสูตร B ก็คือเป็นมูลสัตว์เพียวๆเลยนะครับผมคิดว่ามันก็สะดวกดีเพราะว่าปุ๋ยหมักสูตร B นี่เพิ่นจะมีธาตุอาหารสูงนะครับ เราบ่ต้องใส่หลายก็ได้คือผมใส่ต้นหนึ่งนี่สามถ้วยนะครับตักใส่สามถ้วยสามถ้วย ก็จะทยอยใส่เรื่อยๆถ้ามีเวลาก็ใส่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเทียบเท่าธาตุอาหารนี่นะครับ ปุ๋ยหมักสมมุติสูตรสิบห้า สิบห้าเอ้ยปุ๋ยเคมีเนี่ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเราใส่กรัมหนึ่ง สองกรัม สามกรัมนะครับ มันสามารถนะครับผมคิดว่านะครับใกล้เคียงหรือว่าเทียบเท่ากับอ่าการที่เราใส่ปุ๋ยหมักที่เป็นขี้หมูนี่ครับถ้วยหนึ่งสองถ้วยเราใส่หลายกว่าปุ๋ยเคมีนะครับธาตุอาหารเนี่ยจะบ่สูงส่ำเคมีแน่นอนครับแต่ว่าเราใส่ในปริมาณที่หลายกว่านะครับก็เทียบเท่ากับปุ๋ยเคมีได้เลยนะครับอ่านี่ก็จะเป็น หลักการโดยคร่าวๆนะครับคือเราก็ใส่นี่ครับทีละสองถ้วยสามถ้วยนะครับมีเวลาว่างก็มาใส่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าอินทรีย์เฮ็ดแบบอินทรีย์เฮ็ดแบบใส่ปุ๋ยอินทรีย์นี่เราบ่ต้องไปฟิกตายตัวว่าต้องใส่จักเดือนจักเดือนมีเวลาเราก็ใส่ไปเรื่อยๆครับสังเกตเอาเนาะสังเกตถ้าเขางามก็แสดงว่าเขามีธาตุอาหารเพียงพอนะครับอ่าส่วนทางนี้คือกันครับ ก็จะมีอยู่บ่กี่ต้นที่ใส่สูตร A นำนะครับ นี่ฮะที่เป็น ปุ๋ยหมักสูตรหนึ่งสูตรสองแต่ว่าส่วนใหญ่ก็สิเป็นใส่ สิเป็นขี้หมูหมักเลยนะครับ ยังบ่ทันแต่งกิ่งนะครับใบระยงระยางอยู่ อ่ะมาถ่ายมาอัปเดตให้รับชมเนาะว่าตอนนี้สวนกล้วยเฮาเป็นจังไดแหน่นะครับเนาะผู้ที่เพิ่นพี่น้องที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกๆอาจจะเห็นตั้งแต่ต้นน้อยๆนะครับต้นน้อยๆต้นละยี่สิบบาทกกที่เป็นพอเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับเรียกว่าเป็นปลูกหวานเนาะพอเวลาผ่านไปนะเขาก็เจริญเติบโตได้ตามธรรมชาติของเขานะครับมามาถ่ายให้ได้รับชมนะครับพี่น้องครับจังได๋กะต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับส่วนการแต่งกิ่งกล้วยแล้วจะเอาลงอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ สวัสดีครับ